สวัสดีครับผมก็กลับมากันต่อกันทำคลิป fight ระหว่าง clan Royal Paladin ปะทะกับ Link Joker นั่นเองนะครับจะเป็น
ใช่แล้ว
Royal Majesty ผสมกับ Jewel Knight นั่นเองนะครับ แล้วก็ของโรซ่าก็จะเป็นของอ่าแซลมอนผสมกับอะไรนะ
แซลมอนผสมปลาดุก
เออนั่นนะครับแซลมอนผสมปลาดุกวันนี้เขาใส่แว่นมาเพื่อที่บอกว่าอุ้ยวันนี้ชนะแน่นอนใช่ไหมครับอืม
ใช่แล้วมาโชว์เท่
ผมมาโชว์เทศเองมาเรามาเป่ายิงฉุบกันเลยดีกว่าครับหนึ่งสองสามอุ้ยโรซ่าชนะนะครับก็คือโรซ่าเริ่มก่อนอีกแล้วนั่นเองนะครับผม
ครับผม เข้า turn ของเราเข้า turn จั่วไรโอ้โหเขาสักเก็บมึงไหม เข้า turn จั่ว ride เป็นดาบเก่งแห่งการเรียนตัวลากันจัด แล้วก็เทคตัวล่างโดนไรทับจั่วหนึ่งแล้วก็เทคโอ้โหเชี่ยกูเก็บมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> แล้วก็เทคเป็นเอามือหนึ่งใบมาล็อก จั่วคือหนึ่งใบ นั่นแหละจบแล้วกูล็อก
ไม่เถอะนะครับผมเข้า turn ผมครับจั่วการ์ดขึ้นมือเลยครับหนึ่งใบจากนั้นผมขอ ride เป็นนี่เลยครับผม นี่เลยครับ unit เกรดหนึ่งครับเริ่มหลังครับเทคตัวล่างได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อถูก ride ทับนั่นเองแล้วก็เริ่มหลังจิบชิว ไม่มีเทคอะไรต่อจากนี้นะครับมีเทคเมื่อถูก ride ทับนั่นเองตอนนี้ก็ตีแห่ไปครับตีแห่
ค่ะ
call เป็นหมาน้อยจุ้มเองครับลงมาตีเลยครับ hit effect นั่นเองครับ
โนกา
ride trigger check ครับเป็นเกรดสองครับผม
damage trigger check จี draw trigger
draw trigger
จั่วคือหนึ่งใบ
นะครับเมื่อฮิตนะครับผมผมจะทำการเปิด top deck เจ็ดใบนั่นเองนะครับผมสามารถหยิบการ์ดที่ติดชื่อคำว่า Majesty ก็บ้านะครับติดคำว่า Blaster เฉยๆนั่นเองนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็หกแล้วครับเจ็ดใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาแล้วอู้เจอแล้วครับ ผมก็ขอหยิบเป็น Blaster Blade ขึ้นมือไปเลยนี่ครับแสดงแล้วหยิบขึ้นมือนะครับ
ครับผม
สับกองการ์ดปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่ครับ จบ turn เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เข้า turn ของเราจั่ว ride เป็น เบิร์สมังผู้โดดเด่น ใช่ไหมว่าโดดเด่นแล้วก็
ใช่ครับ
เลื่อนไปไว้แถวหน้า แล้วก็ทำการ call Star Vader Crave Wing Claw แล้วก็ call เป็น Star Vader แห่งการตัดผ่าจิวโคเมียมแล้วก็เมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บาร์เออไม่ใช่ถ้าเป็นการเป็น Star Vader ไม่ทำ
ได้ครับ แมวกัดกันนิดหน่อย
เหมือนเราเลยนะ
ใช่ครับเหมือนเราเลยตอนนี้เรากำลังสู้กันอยู่
ตีสามแปดฮิตเทค
สามแปดที่เทคโอ้โห อย่างกับมันกาดได้อะเนาะปล่อยครับผม ฮึจ้าขี่พลังแวนไปเลยครับ
แล้วก็ผมทำเทคตัวล่างนะฮิตเปิดห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าสามารถหยิบการ์ดที่มีคำว่า Star Vader ขึ้นมือได้ เรียบร้อยขึ้นมือแล้วก็สับกล่องการ์ด แล้วก็เทควาโคเดเดตีเสร็จล็อก ขอโยนพลังให้เลียแล้วกัน เวนลุ้นได้เอา
ได้ครับ
เป็นธรรมดาของแวนตีหนึ่งหมื่นไดคิ
อืม เฮ้ย ได้คีมาเลยครับมา
คิเน้นๆชั่วโมง
อื มแซลมอนนะครับ
ตีสองหมื่น
สองหมื่นสินะ อ่า ผมกันห้าพันครับผม เป็นสองหมื่นห้า
จบเทิร์นปลดล็อก
เข้าถึงผมแล้วสินะครับ stand นะผม และจั่วการ์ดขึ้นมือครับหนึ่งใบ จากนั้นผมขอเลือก ride เป็น Blaster Blade เลยครับ นี่ Blaster Blade ลงมาครับ แล้วก็เทคความสามารถของตัวล่างครับ เมื่อถูก ride ทับ หรือมี unit ที่ลงทับ circle มันนะครับผม ผมจะได้จั่วการ์ดขึ้นมือนั่นเองครับหนึ่งใบ โชว์ครับขึ้นมืออย่างสวยงามครับหนึ่งใบ แล้วก็เลือกใช้เทคความสามารถของ Blaster Blade ครับ เมื่อลงสนาม counter blast การ์ดหนึ่งใบทำการ soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ เลือกยิงการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบ ผมยิงใบนี้ไปเลยครับ
ไม
ไม่
่
โอ้โหโอ้โหเสียงหลง
ฉันจะชุบนายกลับขึ้นมา
ไอ้จริงอะครับเนี่ย มาครับ จากนั้นผมก็ขอ call เป็น เดี๋ยวก่อนนะ อ่านี่ครับ call เป็นนักรบเกรดสองจิวไนท์ลงมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม ชื่อว่าเลอิสนั่นเองครับ หรือเอเลอัสวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มาครับ เลยครับ ตี rear guard โจมตีที่ vanguard ครับหนึ่งหมื่น
คุณทำร้ายเพื่อนผม
<laughs>
การหนึ่งหมื่น
ได้ครับ ต่อไป Blaster Blade โจมตีครับผม Hit Effect นั่นเอง
ก็หามาเลยปุ๋ย
ปล่อยเหรอ ได้ครับไรที่ก็เช็คครับ เป็นเกรดสามครับผม จิวไนท์
Damage trigger check no trigger
ได้ครับ เมื่อโจมตีนะครับผม เมื่อฮิตนะครับ ก็คือเปิดเจ็ดเหมือนเดิมครับผมนี่ครับหก เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หยิบการ์ดให้ติดคำว่า Blaster ขึ้นมือ โชโชรอบนี้เหมือนจะไม่มีครับ ก็จบเพิ่มเพียงเท่านี้แหละครับผม
เครื่องเงินของผมจะเดน
แต่ให้หน่อยนะครับ
and draw ผมน่ะจะรังแกคุณให้ถึงที่สุด
เฮ้ยคุณจะรังแกผมเหรอ
ride แล้วอวตารของผมเอง Star Vader Chaos Breaker Dragon
ได้ครับ
แล้วก็ข้อมาลงสนาม เทคตัวนี้นะ Counter Blast คุณ ถ้า van ผมเป็น Star Vader คุณเปิด top หนึ่งใบมาล็อก ถ้าแถวหลังผมได้หมื่นได้จั่ว
ได้เลย วิโอ้ยเอาแถวไหนดีวะเนี่ย เอ๊ะแถวไหนก็เอาเป็นหลังแวนแล้วกันครับ
ได้หมื่น
ได้ครับ หลังแวน
ได้จั่ว
หลังแวนเฉยแถวหลังสิ
แถวหลัง แล้วก็เทค van Counter Blast
ฮากี้ผมเหรอ
ใช่
อุ้ยผมเลือกให้ rear guard แล้วกันครับ
แล้วผมก็ล็อกเกกาดผม
โอ้ยไม่นะ ไม่นะ
ใช่ใช่ใช่
ผมน่าไม่น่าให้ตัวนี้เลยผมย้ายข้างดีกว่า
เอา
ผมลืมไป
ซะงั้น ซะงั้นเลยพี่ชาย
ว่า ว่าแวนคุณล็อกนี่หว่า
แล้ว van ผมบอกว่าใน turn คุณคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ van บวกหมื่น
ได้ครับ
ป๊าบไป คุณอะทำร้ายเพื่อนพ้องผม
โอ้ย
คุณทำร้ายเพื่อนพ้องของผม
คุณ คุณก็ทำลายเพื่อนผมเหมือนกัน
ตีสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันเหรอ โอ้โหจริงก็ไม่อยากให้ฮิตเลยนะเนี่ยแต่มันคิดเดียวใช่ไหม
อืม
เข้าเลยครับมา
no trigger no trigger
อ่าบอร์ดหมดอย่างนี้ตก dam ไม่มีครับเกรดสอง
ดึงหมื่น
หนึ่งหมื่นนะ ขอห้าพันสินะ
เยีย
โอ้โหมันขอน้อยอะให้หมื่นห้า
ตี
เท่าไหร่เหรอ
ฮิตเทค สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดสินะ
เยีย
ขอต้องสองหมื่นฮิตเทคด้วยอ่ะอ่ะเข้าครับเข้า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  เกรดสองครับผม
เปิดห้า
ได้ครับ
สามสี่ ห้าได้เวลาเปิดมากาดครับผม
เอ้ยเปิดมากราดด้วย
ไอเราก็โยน <laughs> ให้ของเข้าไปซะด้วย
เอ้ยเดี๋ยวให้ของผมนะครับ
แต่ผมเป็นหนี้นอกระบบนะคุณผมตามเก็บแต่แบบทำร้ายอ่ะ
เฮ้ยคุณ โอ้ยตามเจ็บแบบทำร้ายด้วยนะครับ turn ผมใช่ไหมครับ
ครับ
Stand and Draw นะครับขึ้นมือโชะ ไม่นะผมสูญเสีย wave ไปแล้วเนี่ย ผมขอ ride ไปนี่นะครับ Majesty Lord Buster นั่นเองนะครับ เลือก force ที่ช่อง อ่า อ่า rear guard แล้วกันครับนี่ rear guard ครับเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม
ครับผม
จากนั้นผมขอ call เป็นริวาโลนั่นเองครับโชะลงมา จากนั้นเทคความสามารถของริวาโลครับ counter blast การ์ดหนึ่งใบครับ ผมค้นหาการ์ดเกรดสองจาก deck นั่นเองนะครับลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับผมก็ขอเลือก call เป็น Blaster Dark นั่นเองนะครับลงมา โชโชสับกองการนะครับอ่ะตัดให้หน่อยครับ เอาละ ผมจำไม่ได้ว่าคุณไดเช็คดอหรือเปล่าไม่มีนี่คุณบอดหมดเลย ทีนี้แหละผมจะปิดคุณตรงนี้แหละครับคุณโรซ่า Blaster Dark โจมตีครับสามหมื่นที่ช่อง vanguard
ปล่อยสามหมื่นครับ
นะครับ
โนทีค
<laughs> Majesty โจมตีครับเทคเมื่อโจมตีครับผมทำการสูบ rear guard ของผมสองใบครับผมนี่ครับสูบสองใบไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็นี่ครับแสดงว่ามีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสูบก่อนสูบก่อนสูบเสร็จนะครับผมจะได้ force สองใบนั่นเองนะครับผมก็ขอเลือกวางที่ช่อง vanguard ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เทคความสามารถเพิ่มเติมนะครับผมถ้าผมมีการ์ดใน soul คือ Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ใน soul นะครับผมจะได้พลังเพิ่มไป ห้าพัน แล้วบวกอีกหนึ่งคิ แล้วก็บวกอีกหนึ่งได้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่ครับก็จะตี นี่เลยครับโอ้โห แต่ผมจะบอกว่านะผมจะยืนบวก ห้าพัน อย่างเงี้ยทั้ง turn ผมและ turn คุณเลยนั่นเองนะครับ ก็ตีก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยขอคำนวณสักครู่นะ hit effect ด้วยนะบอกให้นะ
ครับใครปล่อย
ก็จะเป็น
ใครจะปล่อยเนี่ยคุณ
ฮะ ไอ้ก็คุณจะกาดใช่ไหมครับงั้นแป๊บนึงนะครับผมขอคำนวณก่อนนะ อันนี้สิบแปดใช่ไหมยี่แปดสามแปด สามแปดบวกแปดพันไปเท่าไหร่ครับ
สี่หก
ใช่ครับสี่สิบหก สามได้สองคิน่ามี พี จี ด้วย ไร trigger check first นะครับ
ครับ
ออแวน ออแวน ออแวนครับผมฮิวหนึ่ง damage นั่นเองมันก็ต้องออแวน
ฮิวหนึ่ง
ฮิวหนึ่ง damage พลัง van ครับผม โจะเธอแล้วล่ะ
ปลดล็อกสิครับ
เอ้ย ปลดล็อกเหรอ
เดี๋ยวเวลาตามเก็บหนี้นอกระบบ
สองใบพร้อมกัน
ทีละใบนะครับผมโซบะสอง
อืม
retire การที่ถูกปลดล็อกครับ
ได้ครับ
retire สองแล้วก็เอาฟอร์สคืนสองก่อนครับขอหน่อยนะ
ได้ครับผมเอาได้ ได้ครับ เอาให้หมดเลย
แล้วก็อีกสองใบตัวนั้นด้วยอืมไม่ใครเดียว
ได้ครับ โอ้ยคุณโซบัสสองใบ คุณได้จั่วยัง
เออใช่ลืมจั่ว
จั่วสองใบนะครับ
จั่วหนึ่งจั่วสอง
อื้อหือ
ฟอร์สตรงนี้
หมดเลยอ่ะ นี่นอกระบบผมผม ผมไม่น่ากู้คุณเลย
<laughs> นี่นอกระบบมันแรงคุณ
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้อุ๊ยนี่นอกนี่นอกระบบคุ้มเกิน
เฮ้ย
ขนาดนี้
เอาสมดตูดเลย
คุณมีสองแดม
ใช่ครับผมมีสองแดม
แต่ผมไม่สามารถเปิดของคุณคุณแล้วพูดอะไรวะ แป๊บนึงฟอสวางไหนดี
ได้ครับ มีสอง damage ด้วยนะ
แวนเหรอ แวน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 
ได้ครับ อ๋อยังไม่บวกอ่ะ
stand ครับผม
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า
มันเพิ่งเข้า ride phase ผม
เอ้ย
draw ride เกรดสาม
ไม่นะ
ได้ฟอร์สครับ
นี่ครับฟอร์สคุณ
ขอเอาฟอร์สให้ใครดี vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าแล้วคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกเลือกอยู่ค่าคีพื้นฐานไม่ไม่มีล็อกอ่ะ
ใช่ครับ
อืม ผมจะให้ฟอร์สให้กับ มันคิดหนักขนาดนี้เลยนะคุณ คิดหนักมาก เครียดว่ะ
คิดหนักทำไมวะเนี่ย
เครียดเลยมา
ผมต่างหากที่ต้องคิดหนักคุณโรซ่า
เรียบร้อย แล้วก็เทคปลาแซลมอน โซบา ชิบหายแล้วปลาแซลมอน มีคีเดียว เอ้ยไม่ใช่มีคีเดียว มีแดมเดียว ออกมาล็อกหนึ่ง
ฮะ แดมเดียวอะไรวะ คุณพึมพำอะไรเนี่ย ผมมีสองแดม คุณมีสามแดม แดมเดียวอะไรวะเนี่ย ผมงงแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงผมมีบาร์ใช้เราเรียกว่าบาร์เดียวไง
พูดดีๆ คุณโรซ่าคุง
นี่เอาสองใบมาล็อกชื่อต่างกัน
ได้ครับ
แล้วก็คอการเรียงตัวสับเปเรนออกมาปลดล็อก แล้วก็ได้ soul charge เนี่ยเรียบร้อยของผมละ ตี
ที่เท่าไหร่เบอร์
ห้าหมื่นแปดครับผม
ห้าหมื่นแปดโอ้โห
ฮิตเทค
ตายห่าพอดี ฮิตเทคด้วยนะครับเนี่ยห้าหมื่นแปด
ครับ
ปล่อยเลยครับ เกียรดสามครับ เป็นมิลิเกอร์
เปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีครับ
ได้ครับ
มัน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 ไม่ได้นับชื่อแวนใช่ไหม
เหมือนจะไม่ใช่นะ แค่บูทิสหรือเปล่า
ใช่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 แล้วก็อยู่อย่างนี้ล็อก ส่งพลังให้ด้านข้างเลย
ได้ครับ
แล้วก็แวนโจมตีเมื่อตีปลดล็อก unit ที่ถูกปลดล็อกมาจะได้หนึ่งหมื่น
โอ้โห
ป๊าบเลยป๊าบเลย
ปราบปราบด้วย ตีเท่าไหร่เหรอ
แวนตีเป็นสามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมสามหมื่นแปดยังหนึ่งได้อยู่ สามแปดหนึ่งไร สามหนึ่งใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ใช่
สาม สามหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
อ่ะผมขอ สองไดแล้วกันครับเปลี่ยนเป็นนี่ครับ สี่แปด
ดือได้ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ โนทิกเกอร์ โนทิกเกอร์
อืม
หกหมื่น
<laughs> แต่อันนี้จะแรงกว่านะครับเนี่ย
อืม
ก็ผมขออา หกหมื่นสินะ
ครับ
เอาไงดีวะเนี่ยคิดหนักอะ รับ damage แล้วกันครับอ่ะเป็นเกณฑ์หนึ่งครับ
ล็อกครับผมพลังให้กับข้างนี้เลย
นะครับ
ก็ข้างนี้ก็โจมตี
ที่อะไรเบอร์
หมื่นแปด สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดครับผม
หกสิบแปดเลยเหรอ
ครับ
หกสิบแปดเมื่อกี้ใบอะ
สองสี่หกแปดสิบใบ
สิบใบด้วยนะครับหกแปดสิบใบมือ โอ้โหหกแปดอ่ะผม พี จี ครับ ทิ้งเป็น ควิกชิลไปเลยครับนี่
แล้วก็จบ turn ของผมปลดล็อกเลย
เข้าพลของผมนะครับ stand ครับผม draw การ์ดหนึ่งใบ แย่ละผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ คุณไม่เวทนาผมเลยเหรอ ride ครับผม Majesty Lord Buster นั่นเองครับ force ที่ช่อง rear guard ไปนะครับผม
ครับผม
นี่ครับช่อง rear เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นผมขอ call เป็นนี่เลยครับเอสเล่ลงมาที่ช่อง rear guard ครับ แล้วก็ Majesty Lord Buster อีกหนึ่งตัว แล้วก็จุ๊มเองครับหมาน้อยสุดแสนจะน่ารัก call ที่ช่อง ช่องนี้นะครับนี่ แล้วก็ Buster Blade ครับผมเทคไม่ลงสนามครับ counter blast การ์ดหนึ่งใบ soul blast การ์ดหนึ่งใบนั่นเองครับ soul ดีป่ะวะเนี่ย soul จะหมดเอาเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ retire เกรดสองออกไปเลย อ่ะเรียบร้อย ผมให้แอสเล่โจมตีแล้วกันครับไปเลยครับ hit effect
How much?
เอสเล่ตีอยู่ที่ อย่านี้ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ดครับผม vanguard
สามสิบเอ็ด อืมผมปล่อยแล้วกัน
ได้ครับ
สักหนึ่ง no trigger
<laughs> แต่ hit effect นะ ผมจะได้ทำการเปิด
ครับ
top deck เจ็ดใบนั่นเองนะครับ สี่ หกแล้วครับแล้วก็เจ็ดนะครับ หยิบการ์ดที่ติดคำว่า Buster ขึ้นมือได้นั่นเองนะครับ เป็นนี่ครับ Buster Dark ขึ้นมือไปเลย
ครับผม
แล้วก็เทคของเอสเรเพิ่มเติมนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี ตัดให้หน่อยตัดเลยตัดเลย
เอาไม่ผมบอก
อ๋อ เออ ใช่ว่ะ ลืม ทำการ soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ ไอ้สองใบครับผม นี่ครับ soul สองไปเลยครับ ค้นหาการ์ดที่ติดคำว่าจิวไนท์เกรดสองหรือต่ำกว่าได้นะครับ
ครับผม
ก็ขอเลือกเป็นคอเป็นเกรดสองไว้นี้ครับผม เลอิทนั่นเองนะครับ นี่ลงมาทับที่ช่องเอสเล่นั่นเอง อ่ะ นี่ครับ เราก็เทคของเอสเเพิ่มเติมครับหากผมมีการ call ทับที่ circle มานะครับ counter blast การ์ดหนึ่งใบครับ unit ที่ลงมาจะได้ไปอีกหนึ่งคีนั่นเองนะครับผม
ครับผม นี่เลย
นี่ ใช่เลยครับขอบคุณมากเลย
แล้วก็แวนคุณด้วย
อ่าใช่ครับตอนนี้
เอ้ยอาจจะไม่ได้
ตอนนี้ van ผมจะบวกห้าพันแล้วก็ได้คีก็อีกหนึ่งได้ด้วยนะครับเพราะมีบัตดักและบัตเบดอยู่ใน soul นั่นเองเอาตัวนี้ครับจะได้พลังบวกคีนั่นเองนะครับ
ครับผม บวกคีด้วย
โชะนี่แต่ว่าไม่ได้พลังไปนะครับเพราะไม่ได้อยู่ช่อง van นะครับผม
ครับผม
มา เริ่มตีต่อได้ครับผมให้ มาเชสตี้ของผมโจมตีเลยครับทำการสูบสองไว้ครับนี่สูบเป็นบัสเตอร์เบดแล้วก็จุ๊บเม่งครับ เข้า soul ไปเลย แล้วผมจะได้ force เพิ่มสองใบนั่นเองครับก็ เอาไปที่ช่อง มีใบนะตอนนี้โอ้โหมหาศาล
สามสี่ห้า สิบใบ
สิบใบเหรอครับเนี่ยอ่ะ เอออ่ะครั้งนี้สองใบแล้วกันครับมา โชว์ครับ บัสเตอร์เอ้ยบัสตี้โจมตีนะครับนี่บูทด้วยนะ
แวน how much ครับ
van ตีที่อ่ายี่สิบเอ็ดบวกห้ายี่สิบหกครับสามได้สองคี
ยี่สิบหก
ใช่แล้วล่ะ
สามสิบสาม สี่สิบแปด
เฮ้ย
จะเป็นกี่ไดสามไดเข้า
ใช่ครับ ผมวัดผมให้ van หมดเลยนะสามได้เข้าเนี่ย
แต่ผมแต่ผมเซลล์ อันนี้จะเป็น
<laughs> คุณกลัว
สามสิบสามสี่สิบแปดห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนะครับเนี่ยก็น่าจะเออมิดแล้วมั้งใช่ไหมผมได้แค่สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย เออผม ยี่สิบหกมากสุดก็คือห้าหกมิดละ
ครับ ได้ลู
เกียร์หนึ่งครับผมจุ๊บเหม่ง heal trigger heal ได้ครับฮิลได้หรือว่าผมอาจจะรอดหรือเปล่า โม้ไปงั้นนะครับอาจจะไม่รอดนะครับ นี่ครับ heal หนึ่ง damage ครับพลังให้กับอ่า มาเจตี้แล้วกันครับนี่ ไปสุดท้ายครับ critical trigger โอ้โห ผมขอพลังให้กับ นี่นะครับข้างนี้แล้วก็ critical ให้กับข้างนี้ด้วยครับเป็นสองคีนั่นเอง
ครับผม
โชโชขึ้นมือครับสามใบนี้ มา ผมเอาข้าง สามคีตีก่อนแล้วกันครับบรรยากาศเทคไม่โจมตีครับผม นำ normal unit กลับเข้าไปใต้กอง deck ครับสองใบนั่นเองครับผมขอเลือกเป็นอ่ะ สองใบนี้เอ้ยสองใบนี้ดีกว่าครับ นี่ครับสองใบนี้ไปใต้กอง
ครับผม
แล้วตัวมันจะได้พลังไปอีก ห้าพัน แล้วก็ต้อง soul charge ด้วยนะครับอ่ะ บวก ห้าพัน และ soul charge ครับ โชว์โอ้โหผมโชว์เป็นคีย์อ่ะ
นี้
ตัวเป็นคีย์ไอ้บวกตรงนี้ดีกว่าครับนี่ ตีเลย
เป็น
สี่หมื่นห้าพัน นั่นเองสามคีย์
สี่หมื่นห้าพันสามหมื่นสามพันสี่หมื่นแปดพัน
เฮ้ยสี่หมื่นพัน ต่อไปมันเชสตี้โจมตีครับ สามหมื่นสามพันสองคีย์
สามหมื่นสามพันสองกิ
อย่าบอกนะ ว่ามันจบตรงนี้แล้วใช่ไหมยาหยี มันจบแล้วใช่ไหม
อืม
คิดแบบนี้แม่งเอาตัวเล่นแน่เลยว่ะ
เฮ้ยคุณอย่าว่างั้นนี้เลย
เศร้าอ่ะ
อืม ผมควรเก็บไว้ตาหน้าไหมเผื่อคุณรอดคุณมีแววรอดไหมเนี่ยเท่าไหร่นะ
โหผมรอดด้วย ไม่รู้เหมือนกันครับ สามสามครับผมสองคี
ยี่สิบสามสามสามดิกห้าพัน
อุ้ยจบ turn แล้วล่ะ
มาเรื่องของเรา
มันจะไปรอดอะไร
stand and draw
ได้ครับ
แล้วก็ text van soul blast เอาสองใบมาล็อกคือ เป็นหนึ่ง แล้วก็ สอง แล้วก็เทคการเรียงตัว counter blast ปลดล็อก แล้วก็ได้ soul charge ชิป
โซเป็นฮิลด้วย
ตีเลยฮิตมีเทค
ห้าหมื่นแปด
ใช่
<laughs> อยากจะอ้วกเลยเนี่ย
วางไว้ห้าพันก่อนนะเดี๋ยวลืม
ได้ครับห้าหมื่นแปดฮิตมีเทคด้วยนะครับเนี่ยเออ ผมยืนที่สิบแปด สามแปด สามแปดสามแปด ห้าหมื่นหนึ่งใช่หรือไม่
ใช่เอ้ยห้าหมื่นแปด
ใช่แล้ว ห้าหมื่นแปดเลยนะครับเนี่ย เยอะไปว่ะ เยอะไปจริงๆครับอ่ะปล่อยครับผม เป็นคีย์นะครับโอ้โหยังดวงดีอยู่ครับพลังแวนไปเลย นี่ครับให้แวนครับ
คิดฮิตใช่ไหม
ใช่ครับฮิฮิตฮิฮิฮิตครับฮิต
หาสตาร์เวเดอร์ขึ้นมือ
ได้ครับ
ชิวเยอะๆเลยครับ
โอ้ย
แล้วก็เทควอลโคเดเด้ตีเสร็จล็อก พลังให้แวนแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วก็เทค Lady Fencer ตีหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นห้า
สามห้าตอนนี้ผมยืนยี่สิบแปดละอ่ะผมให้มึงหนึ่งหมื่นครับ
เกียร์เดเด้ ตีเสร็จล็อก แวนตี เมื่อแวนตีปลดล็อกแล้ว unit ที่ถูกปลดล็อกมานั้นได้พลังหนึ่งหมื่นอันนี้ขอปัดเป็นสองหมื่นเลยนะสองตัว
ได้เลยครับ
หนึ่งหมื่น แวนตีเลย
ที่เท่าไหร่เหรอ
สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง อ้วกแตกทีเดียว
ใช่ไหมคุณรู้สึกเหมือนกันเลย
สี่หมื่นหนึ่ง อ่ะ ผมเป็นสี่หมื่นแปดครับ
ได้เดียว
ได้เดียวเท่านั้น
โอ้แป๊บนึงช่างมันไม่ทำละโอ้ไม่เป็นไรคีครับผม
ไม่เป็นไร
โอแวน
ได้ครับสอง damage นั่นเองนะครับเฮ้ยแต่ผมตกฮิวผมก็คือรอดนะ รอดบ้าอะไร <laughs> สองแรก สอง damage นะครับ
ผมเห็นอนาคตคุณ
เกรดหนึ่ง เกรดสองโอ้ยไม่รอดนะครับเนี่ย อ่ะจับมือเช็คแพงครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นฝ่ายของอ่า Link Joker ที่ชนะไปนะครับก็คิดเห็นก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอครับ
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ
บ๊ายบายความมืดเกาะเปาะคลุมโลกหมดแล้วบ๊ายบาย
ใช่ครับความมืดไปละ